วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ถ้าจริงๆนะ welcome ความรักก็ welcome ตั้งแต่ ตั้งแต่ผิดหวังแล้วล่ะ <laughs> เอ่อต้องบอกว่าสวยรวยแล้วก็เจอสิ่งที่ดีกว่ามาก <laughs> พอมาเจอเขามันทำให้เราแบบคิดบวกมากขึ้นอ่ะมันเลยมันเลยทำให้เราแบบเออดึงสติขึ้นมาแล้วมันดีกว่าเดิมทุกอย่างแต่พอเดี๋ยวนี้พอเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นเฮ้ยเขาโตกว่าเราอีกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสัมผัสได้ว่าอ๋อในมุมมองของเขาเราก็ยังเด็กกว่าเขาเสมอกรรมอ่ะไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้ได้เห็นแน่นอนใครทำอะไรไว้อ่ะเดี๋ยวนี้กรรมติดกรรมมันติดจรวดค่ะ สดใสมาก เอ่อจะบอกว่าอะไรถ้าเขาเรียกว่าดูแลตัวเองดีทุกอย่างทุกอย่างตั้งแต่หุ่น ผิวพรรณหน้าผมอะไรแบบนี้ อือฮะ ต้อนรับ ต้อนรับเอ่อ ทัวร์คอนเสิร์ตรอบใหม่กับโปรเจกต์ใหม่ ที่ผ่านมาดูแลตัวเองเยอะแค่ไหนต้องบอกว่าดูแลตัวเองค่อนข้างมีวินัยแล้วก็เยอะมากเลยทีเดียวแหละคืออย่างช่วงที่แตนตั้งใจลดน้ำหนักก็ประมาณสามเดือนจากปกติเคย ออกกำลังกายแล้วก็ มีความรู้สึกว่าถ้าออกกำลังกายแล้วเพื่อลดน้ำหนักคือเหมือนตกนรกอะ หลังจากนั้นมาก็เลยแบบใช้โซยูช่วยอะไรช่วยจนแตนเอามาขายใช่ ลดไปทั้งหมดยี่สิบสามกิโลในสามเดือนค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็กลับมาฟาดชาบูหมูกระทะเหมือนเดิมนะ ก็เขาเรียกว่าคงที่มากกว่าคงที่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินชาบูกินอะไรเหมือนเดิมอะ บนบนโลกใบนี้มันไม่มีหรอกคำว่าไม่โยโย่หรือไม่เอฟเฟกต์ถ้าเรายังกลับมากินชาบูหมูกระทะยังไงมันก็ต้องมาป่ะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราถ้าเกิดว่าเราเรากินแล้วแล้วผอมเออหรือหรือเราแบบถ้าเราผอมแล้วถ้าเราไม่ดูแลตัวเองต่อก็มันก็กลับมาใช่เราต้องรักตัวเองจริงๆอ่ะรักตัวเองมาตั้งนานแล้วและอีตอนอ้วนเนี่ยก็รักตัวเองนะ เพราะว่ากินแหลก กินแหลกไงมันเหมือนว่าแตนแตนเป็นคนที่สุดกับชีวิตอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้ชีวิตสุดติ่งถ้าช่วงเวลากินช่วงเวลาปล่อยอยากเที่ยวเที่ยวอยากกินกินกินจนอ้วนแต่ถ้าช่วงไหนอยากสวยก็ อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่สุดกับทุกอย่างเหมือนว่าถ้าเราจะต้องมาลดความอ้วนตลอดเวลาแตนมองว่าเอ๊ะมันจะหาความสุขได้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลยแบบเออช่วงกินกินช่วงเที่ยวเที่ยวช่วงทำงานทำช่วงลดลดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรักตัวเองแต่ว่าคือแต่ถ้ารักตัวเองในประเภทที่ว่าต้องมาลดน้ำหนักสามร้อยหกสิบห้าวันเลยเนี่ยพอได้กินอันนู้นไม่เอาอะเดี๋ยวอ้วนคือถ้าจะให้เป็นอย่างนี้ทุกวันแต่ไม่ไหวอะแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าช่วงจะอ้วนปล่อยให้อ้วนไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมา ใช่ ถ้าไม่งั้นชีวิตเราจะไม่มีความสุขนะแล้วแล้วเราทำงานเหนื่อยเพื่ออะไรอะ เรา เราเหนื่อยอ่ะเราต้องกินปะ แล้วกินจะมากินแบบ ข้าวน้ำพริกทุกวัน มันมันก็ไม่ไหวปะบางวันอาจจะต้องเป็นไข่ดาวไข่เจียวหรือเอ่อผัดกะเพราบ้างสลับกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ประเด็นก็คือไอ้ปิ้งย่างมันขาดไม่ได้
แต่ออร่าความสวยช่วงนี้แบบว่าเหมือน welcome ความรักมากถูกไหม
โอ้ ถ้าจริงๆนะ welcome ความรักก็ welcome ตั้งแต่ ตั้งแต่ผิดหวังแล้วล่ะ <laughs> คือ ต้องมันมันใช้คำนี้ได้เลยนะเพราะว่าการที่เราผิดหวังจากใครสักคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเฮ้ยดีแล้วล่ะมันทำให้เราอะรักตัวเองมากขึ้นนะแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมาย แล้ว จริงๆต้องใช้คำว่าขอบคุณขอบคุณด้วยซ้ำที่ที่ ที่ทำให้เราแบบรักตัวเองมากขึ้นขนาดนี้แล้วทำให้เราได้เจอสิ่งดีๆกว่าเออ
แต่ว่าตอนนี้สวยแล้วเจอสิ่งที่ดีด้วย
เออต้องบอกว่าสวยรวยแล้วก็เจอสิ่งที่ดีกว่ามาก <laughs> ถ้าจะพูดถึงในอันดับแรกเลยก็น่าจะเป็นในมุมมองของเรื่องของการคบใครสักคนหนึ่งที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พอที่จะดูแลเราได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าในเรื่องของอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ยัง ยังไม่รู้เนาะแต่ว่าธุรกิจของแตนก็ไปได้สวยกำลังโลดแล่นเพราะว่าเราใช้ความจริงใจเข้าแลกจากสิ่งที่เราเอ่อเรากินเราใช้แล้วเราก็เอามาขายด้วยแล้วก็มาบอกต่อแล้วก็ให้ในราคาที่แบบว่าเออทุกคนจับต้องได้อะไรแบบนี้แตนก็เลยแบบ มันมันเหมือนว่าแตนเชื่ออย่างหนึ่งนะยิ่งให้ยิ่งได้รับอันนี้คือเชื่อเลยเชื่อเรื่อง กงเกวียนกรรมเกวียนใช่ไหมที่เขาเรียกกันคือจริงใช่กรรมอ่ะไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้ได้เห็นแน่นอนใครทำอะไรไว้อ่ะเดี๋ยวนี้กรรมติดกรรมมันติดจรวดค่ะก็ที่ที่คบอยู่นี่ก็คือเขาเป็นพี่พี่เราเจ็ดปี ใช่แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะมากในขณะที่เราอ่ะเราเองก็รู้สึกว่าเราอ่ะโตในระดับ ในระดับหนึ่งมากกว่าเดิมมากๆแล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ย จะจะคิดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย แต่พอเดี๋ยวนี้พอเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นเฮ้ยเขาโตกว่าเราอีกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสัมผัสได้ว่าอ๋อ ในมุมมองของเขาเราก็ยังเด็กกว่าเขาเสมอ อืม ดูแลยังไงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการสอนในเรื่องที่แบบเรื่องที่เราแบบ ยังมีอคติอยู่ในเรื่องของมุมมองเอ่อเขาจะทำให้เราเป็นคนที่คิดบวกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆทำทำให้เราแบบ คือเมื่อก่อนหลังจากที่เราผิดหวังอะต้องพูดง่ายๆนะบางทีแบบ เออถ้าเราดีมากๆเราถ้าดีมากๆแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมาก็ก็เฮี้ยบ้างก็ได้นะโอ้ยขอโทษนะคะ คือนึกออกปะมันก็มีมันก็มีโมเมนต์นั้นแล้วคราวเนี้ยพอมามาเจอเขาเขาก็สอนเราแบบหลากหลายอย่างว่าเออแบบ บางที เราเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น เพราะว่าการกระทำทุกอย่างมันมันก็มันก็ตกถึงตัวเราเราเองหมดต่อให้ใครไม่รู้ใครไม่เห็นเรารู้เราเห็นแล้วมันก็จะมันจะตีกลับมาหาเราเองทุกอย่าง แล้วมันก็จริงอย่างที่เขาพูดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เลยแบบมีความรู้เออจริงว่ะแล้วก็มาคิดตาม มันมันเลยกลายเป็นที่มาแบบ เออมันก็เลยไปด้วยกันได้คบกันได้อะไรประมาณเนี้ยจริงๆแตนต้องบอกว่าในในใน ชีวิตของแตนนะแตนเป็นคนง่ายมากแตนไม่ได้คบแตนไม่ได้คบคนเพียงเพราะว่าความรวยแต่ไม่ได้คบใครเพราะว่าหน้าตา แตนไม่ได้คบใครเพราะว่าอายุอะไรแบบเนี้ยแต่แตนมีความรู้สึกว่าแตนอยากแตนอยากคบใครก็ได้ที่เขา เขาจริงใจกับเราเขาหวังดีกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแตนแตนไม่ชอบที่ผ่านๆมาบางทีมันเจออะไรปลอมๆเยอะเพราะว่าเราเจอผู้คนเป็น เป็นล้านเป็นพันเป็น คือมันมากหน้าหลายตาร้อยพ่อพันแม่มาอะไรเงี้ยแล้วเราพอมาเจอเขามันทำให้เราแบบคิดบวกมากขึ้นอ่ะ มันเลยมันเลยทำให้เราแบบเออดึงสติขึ้นมาแล้วมันดีกว่าเดิมทุกอย่างอะไรก็ดีหมดมันเหมือนว่า ธุรกิจเราก็รุ่งพอเรามีมุมมองดีๆอ่ะเหมือนถ้าเราคบกับคนดีเราก็จะดีไป ถ้าเราคบกับคนชั่วเราก็จะชั่วตามเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฝนตกขี้หมูไหล คนจังไรก็หันไปรวมตัวกัน อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราถ้าเราเจอมุมมองดีๆแล้วเรา ไม่ปล่อยมือที่จะจะหลุดจากตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเราก็จะอยู่ในอยู่ตรงนั้นอยู่ในภวังค์ที่เราคิดดีทำดีชีวิตเราก็จะดีขึ้นมาแบบ อัพอีกเป็นอีกเลเวลหนึ่งไปเลยเอ่อน่าจะทุกอย่างค่ะน่าจะทุกอย่างก็เป็นเป็นทั้งที่ปรึกษาด้วยค่ะ
support ทุกอย่าง
ก็เรียกว่าประมาณนั้น <laughs> กี่ปีแล้วอ่ะน่าจะสี่สี่สี่ปี สี่ปีนานไหมคะ ไม่หรอกส่วนส่วนใหญ่ดาราเขาจะแบบแปดเก้าปีสิบปีเขายังคบกันอยู่เลยใช่ไหมยังบอกเป็นแฟนกันอยู่เลย สามปีก็เลิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหมดหมด passion อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ การแต่งงานสำคัญไหมสำคัญสำหรับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานแล้วก็ต้องให้เกียรติพ่อแม่แต่ แต่มันอาจจะไม่สำคัญสำหรับ คนสองคนที่จะใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆมันไม่ได้ชีวิตมันไม่ได้จบด้วยการแต่งงานเสมอไป มันจบด้วยการ รักและเข้าใจกันดูแลซึ่งกันและกันนะ แต่จริงๆการแต่งงานแต่มองว่ามันเป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่ด้วยเป็นการบอกให้ผู้ใหญ่รับรู้อะไรประมาณเนี้ยจริงๆแต่ว่าเขา ถ้าเดานะเดาเขาก็คงมีคิดบ้างแหละ เพราะว่าตัวเราเองเราก็มีคิดเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบพูดคุยกันอะไรประมาณเนี้ยใช่ เพราะว่าคนสองคนคุยกันมันเป็นไปไม่ได้เนาะที่แบบ จะไม่มีใครคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีแหละ